สวัสดีครับพี่น้องมาดูที่ ยูเครนต่อพี่น้องฝีมือล้วนๆกามิกาเซ่ซัดทอ เอ็ม หนึ่ง เก้า เค สามสาม เก้า เค สามสาม เนี่ยมันเป็น ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศพี่น้องยูเครนเขาใช้กามิกาเซ่เข้าไปบึมแสดงว่ามันหลับพี่น้อง มันไม่ทำงานในขณะที่กามิกาเซ่ของยูเครนเข้าไปบึม การปกป้องหน้าที่ การปกป้องประเทศชาติเป็นหน้าที่ของทหารพี่น้องอ่ะเริ่มต้น ที่แนวหน้า บี เอ็ม พี หนึ่ง พี่น้องยูเครนใช้โดรน โดรนนะพี่น้องเอาลูกระเบิดไปบุมไปบอม บี เอ็ม พี หนึ่ง นะ เป็นรถหุ้มเกราะ ต่อสู้ภาคพื้นดินของรัสเซียระยะทำการ หมายถึงรถคันนี้นะมันสาสามารถ บุก ปะทะทำการระยะทางก็ ระยะทำการก็ประมาณยี่สิบเมตรสามสิบเมตรเนี่ยมันสามารถจัดการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมาจอดอยู่ตรงนี้นะพี่น้องพอระเบิดตึ้มหนึ่งทหาร รัสเซียกระโดดออกจากรถแล้ววิ่งเลยนะมันไม่อยู่นะพี่น้องอย่าคิดว่ารัสเซียอยู่นะอีกอย่างหนึ่งปัจจุบันนี้ทหารรัสเซียพวกเกรด A เกรด B เกรด C ไปหมดแล้วพี่น้องปัจจุบันนี้เหลือแต่เกรด Z เกรดฮอนหกออกรบ ดูฝีมือ ไม่ว่าชนชาติใดพี่น้องไม่ว่าชนชาติใดก็ต้องทำเหมือนกับยูเครนนี่แหละถ้ามีศัตรูมาลุกรานก็ต้องบึ้มมันเต็มที่เรื่องอะไร จะปล่อยให้ศัตรูที่มาลุกราน ต้องมากำแหงพระตานนท์ในแผ่นดินตัวเองใช่ไหม ยูเครนเขาทำตามหน้าที่ของเขานะแต่ไอ้คนที่มาลุกรานนะมันทำตามหน้าที่หรือเปล่าปล้นสะดมคนอื่นเขาไม่เรียกว่าทำตามหน้าที่หรอกพี่น้องวิสัย ความประพฤติเรียกว่าโจรชัดๆเลยไปปล้นแผ่นดินบ้านเมืองของคนอื่น ตัวนี้ก็เป็นสตูน่าพีพี่น้องถ้าเราเห็นจอมอนิเตอร์รูปแบบนำลูกระเบิดไปบอมเนี่ยสังเกตได้ง่ายที่สุดก็คือเป็นสตูน่าพีเป็น จรวดระเบิดรถถังรถหุ้มเกราะของ บุคคลที่มาลุกรานนะพี่น้องฝั่งที่ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ตอนนี้เป็นฝั่งยูเครนฝั่งที่บึ้มนะก็คือ บี เอ็ม พี สอง พี่น้อง โคตรแม่นแม่นนะสตูน่าพี แซด บี เอ็ม พี สอง เป็นงานฝีมือล้วนๆที่ทหารยูเครนเขาจัดการบุคคลที่มาลุกรานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนี้พี่น้องรัสเซียใช้รถ บี เอ็ม พี หนึ่ง บี เอ็ม พี สอง บี เอ็ม พี สาม ออกรบนะรถถังนี่หาไม่ค่อยจากจะเจอแล้ว อีกอย่างหนึ่งรัสเซียก็นำรถรักษาประเทศออกรบนะพี่น้องคนไม่เข้าใจว่ารถรักษาประเทศกับรถ ที่อยู่ตามแนวชายแดนมันแตกต่างกันยังไง มาวันที่ยี่สิบสี่นะเขาเอาเอาอาวุธมาลุกรานยูเครน ไอไอขบวนรถที่มาวันที่ยี่สิบสี่นะมันล้มหายตายจากไปหมดแล้ว ลักษณะที่จะขนอาวุธยุทโธปกรณ์มายึดประเทศคนอื่นเขาไม่ได้ขนมาทั้งหมดนะพี่น้องก็ต้องเหลือบางส่วนเอาไว้รักษาประเทศเขาแต่ปัจจุบันนี้เขาเอารถจำนวนที่รักษาประเทศปกป้องประเทศชาตินะออกออกรบหมายถึงฝั่งรัสเซียนะ เอารถรักษาประเทศออกรบนะพี่น้อง และก็ข่าวเขาบอกว่าเอา ที หกสิบสอง และ ที หกสิบสี่ ที่อยู่ในโกดังออกมาปรับปรุงใหม่ ไม่มีอะไรมาก ขันกระบอกปืนเข้าไปแล้วก็นั่นแหละออกรบเลย เพราะว่าไม่ได้มีรถเกรด ดี ดี เกรด A เกรด B แล้วพี่น้อง มีแต่เกรดที่อยู่เอามาจากโกดังเลยแหละ ที่ยูเครนเสียเปรียบตอนนี้บอกตรงนะพี่น้องเสียเปรียบตรงที่ ปริมาณการของฝั่งรัสเซียมาเยอะ ถ้าเทียบปริมาณการระหว่างทหารกับ ทหารต่อทหารฝั่งยูเครนจะมีปริมาณการน้อย ฝั่งรัสเซียมันมีปริมาณการเยอะ แต่พูดถึงความแม่นยำและฝีมือคุณภาพนะ ก็ยังสู้ยูเครนไม่ได้นะพี่น้อง อันนี้ก็น่าจะเป็น บี เอ็ม พี สาม พี่น้อง อ้าวจริงเลย บี เอ็ม พี สาม กามิกาเซ่บินเข้าไปบึ้ม มันมี บี เอ็ม พี หนึ่ง บี เอ็ม พี สอง บี เอ็ม พี สาม บี เอ็ม พี สี่ ไม่รู้ว่า บี เอ็ม พี ห้า มีหรือเปล่านะพี่น้อง เป็นอาวุธที่รัสเซียเหลือไว้ปกป้องประเทศชาติ แต่ปัจจุบันนี้นำรถรักษาประเทศชาติออกรบแล้ว มันเป็นฝีมือ มันเป็นฝีงานฝีมือของยูเครนล้วนๆนะพี่น้องใช้กามิกาเซ่ ขณะที่เกิดศึกสงครามยูเครนยังสามารถผลิตกามิกาเซ่ออกไปบึ้มได้ก็ฝีมือไม่ธรรมดาพี่น้อง อันนี้เชิดชูอย่างยิ่ง เชิดชูอย่างยิ่งนะ โอ้ถ้าเป็นประเทศอื่นโดนรัสเซียลุกลานแบบนี้ป่านนี้คงจบเกมไปแล้ว รัสเซียทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าที่ประเทศยูเครนประเทศเดียวนะพี่น้องเริ่มต้นเลยที่เป็นข่าวโด่งดังแต่ว่าสมัยนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ต เขาไปลุกลานที่ประเทศอัฟกานิสถานพี่น้อง อยากจะทำอัฟกานิสถานให้เป็นสังคมนิยมโซเวียตพูดง่ายๆปกครองรูปแบบคอมมิวนิสต์ ปรากฏว่าไปรบอยู่เก้าปีพี่น้อง ไปรบอยู่เก้าปีปัจจุบันนี้รถถังรถหุ้มเกราะของรัสเซียรุ่น รุ่น น่าจะเป็นก่อนสงครามหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่น้องก่อนสงครามโลกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะแต่ก็หลายสิบปีแล้วนะพี่น้องประมาณสักสามสิบปีน่าจะได้นะ ไปรบที่อัฟกานิสถานรัสเซียไม่ใช่รัสเซียอดีตสหภาพโซเวียตแพ้นะพี่น้องเก้าปีแพ้นะแพ้ราบคาบนะ จากนั้นก็ไป ที่ประเทศสโลวาเกีย อันนี้ก็น่าจะเป็น M M บี เอ็ม พี สามนะพี่น้องเดินบึ้มนะ จากนั้นก็ไปสโลวาเกียจากนั้นก็ไปจอร์เจีย ที่เป็นข่าวโด่งดังมากที่สุดปัจจุบันนี้ก็คือมาลุกลานยูเครนนะพี่น้องนิสัย เหมือนเดิมอ้าว บี เอ็ม พี สอง พี่น้อง นิสัยเหมือนเดิม นิสัยเหมือนเดิมชอบลุกลาน คนอื่น อยากให้คนอื่นปกครองด้วยรูปแบบสังคมนิยมรัสเซีย อยากเจริญรอยตามโซเวียตนะพี่น้อง คิดว่าจะสำเร็จไหม โอกาส ที่ <coughs> จะสำเร็จเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากเลยนะพี่น้องเพราะว่ายูเครนเนี่ยเขามีกองกำลังนาโต้กองกำลังของยุโรปตะวันตกเขาช่วยเต็มที่นะ เพราะว่า ยุโรปตะวันตกกับสมาชิกนาโต้เขาไม่ไว้ใจรัสเซียนะพี่น้องเห็นรัสเซียทำการลุกลานยูเครนแบบนี้เขาก็ นอนไม่สุขพี่น้อง นอนไม่สุขอยู่ไม่สุข เขากลัวว่าสักวันหนึ่งรัสเซียมันจะ ไปเล่นเอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย โปแลนด์นะพี่น้อง อันนี้ก็คือ ไปบึ้มนะพี่น้อง ใช้โดรนเอาไปบึ้ม บี เอ็ม พี งานฝีมือล้วนๆพี่น้อง บี เอ็ม พี สาม เมื่อกี้ ส่วนตัวนี้ก็เรียกว่าทอ เอ็ม หนึ่ง พี่น้องเป็น ระบบป้องกัน ระบบป้องกันขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยใกล้ทุกสภาพอากาศ สูงต่ำและปานกลาง ระยะทำการ สิบสอง กิโลเมตร เขาผลิตขึ้นมาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ระยะทำการ สิบสอง กิโลเมตรเนี่ย มันถ้าดูตามคำโฆษณาเขาเรียกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศนะพี่น้องไม่ว่าจะ เป็นเฮลิคอปเตอร์ ขีปนาวุธร่อนอากาศยานไร้คนขับภัยคุกคามขีปนาวุธระยะสั้น มันป้องกันได้หมดนะพี่น้อง แต่มันไม่สามารถป้องกันกามิกาเซ่ที่ยูเครนนำไปบอมไปบึ้มได้ ตั้งแต่ผลิตขึ้นมาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ น่าจะไม่เคยออกไปรบที่ไหนนะพี่น้อง แต่ คิดว่าน่าจะเคยไปทำการที่ซีเรียนะพี่น้อง แต่ว่าก็ไม่มีข่าวชัดเจนว่าไปป้องกันภัยที่ซีเรียได้หรือไม่ คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ